สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเฮียตีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เฮียก็อยู่ที่ Fortune Ox หรือว่าพี่วัวทองของเรานะครับ กับทุน 81 บาทนะครับ เข้ามาก็เกมหน้าตาคุ้นเคยกันเหมือนเดิมนะก็อยู่กัน2เกมก่อนเนาะช่วงนี้กับเกมพี่เสือกับพี่วัวของเราเนาะก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้เวลาผมลงคลิปก็มันจะได้ไปแจ้งเตือนที่มือถือของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม Telegram นะครับ ก็อย่าลืมไปกดเข้าด้วยแล้วกันนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ มาสำหรับวันนี้ก็ ไปเริ่มเลยแล้วกันนะกับไม้5บาทเหมือนเดิมครับ ยังอยู่กันที่ auto 30 spin เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม ใครที่ ยังไม่แบบ อะไรอะ ยังไม่มีเทคนิคในการเล่นหรืออะไรก็ ลองเอาเทคนิคนี้ไปเล่นดูนะครับ มา เปิดด้วยก้อนทอง3ก้อนสวยๆไป มาว่ายังไงไม้5บาท ลุยกันไปลุยกันไป มาดิ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับ15รอบยังได้ยังถือว่าไม่ขาดทุน มาดิโดดแล้วโอเคกดไปหลายรอบอยู่ เปิดด้วยก้อนทองแบบนี้ ผ่านไป1รอบ มาด้วยโอ้โหแบบนี้เรียบร้อยโอ้โห มา10ได้10บาทเหลือเชื่อไปครับอีก10รอบ ลุ้นหน่อย มาดิโอ้โหยิดแค่ดอกนี้แตกนอกไปคุณผู้ชม500โอ้โหได้ซองแดงด้วยครับ เอาเรื่อง ก็ถือว่าเราเปิดหัวไปได้สวยนะครับดอกนี้นะโอ้โห500กลมๆไปครับกับไม้5บาท ได้เยอะเหมือนกันนะไม้5บาท แต่ว่ามันเป็นตัวแพงด้วยเนาะ มันก็ได้เยอะเรื่องปกติ มาโอเคเดี๋ยวเราไปขยับกันที่ไม้20เลยดีกว่านะ ไปลุย โอ้โห ก้อนทองมาก่อนละ5ก้อนเฮ้ยวันนี้เปิดหัวได้สวยนะคุณผู้ชม กดรอบเดียวครับเรียบร้อยครับได้เล่นไม้40โอ้โห อะไรจะเร็วขนาดนั้น มา ไม้40ครับ มาไปต่ออีก30รอบครับเริ่มใหม่นะโอ้โหแล้วก้อนทองมาอีกแล้วว่ะ เอ้ย เกินไปหรือเปล่าดอกนี้มาอีก800ครับ 2,000 ป่ะเนี่ย โอ้โหยังไม่ 2,000 นะ 1,800 อยู่นะ ไปต่อครับ อุ้ยโดนไหม ยัง เฮ้ยวันนี้รอบต้นมาจัดๆนะไม้เล็กมาดีจัด มา ไปต่อครับอีก15รอบ ว่ายังไงเรียบร้อย เรียบร้อยโอ้ยอีก5รอบครับโดดไหม โดดอีกแล้วหูปลายก็ยังถือว่าได้อยู่นะ ต้นอาจจะมาดีแต่ปลายก็ยังมาดีอยู่นะแต่กลางนี้แดกยับยับ มาขอคูณ10สวยๆขอคูณ10สวยๆโอ้โหตกเป็นแบบ ตกเป็นติ่งมาแบบนี้ มาส้มก็ได้ส้มก็ได้ส้มก็ได้โอ้โหผ่านไปหมดเลยว่ะ ต้องได้แล้วแหละดอกนี้ต้องได้แล้ว โอ้โหเนี่ยมันตกเป็นติ่งมา หลายรอบนะโดดซ้ำไปดิโอ้โห โดดซ้ำอีกหนึ่งรอบ รอบนี้เปิดด้วย กล่องทอง มา ต้องลุ้นละ โอ้โหแล้วกล่องทองมาอีกคูณ10โชว์ไปดิ คูณ10โชว์ไปดิ มานี่แหละ ของแพงนี่แหละของแพงโอ้โหเฮียติ่งมาอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โหโดดซ้ำอีกโดดซ้ำอีกโอ้โหเย็ดแค่3รอบติด เอ้ย แล้วภาพเดิมเลยนะ เกินไปปะ โอ้โหแต่ไม่ได้คูณ10เลยนะโดด3รอบติด ไม่ได้คูณ10เลยแต่ว่าได้ตัวแพงสุดนะรอบนี้นะโอ้โห เสียดายว่ะ เฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยว่ะ อันนี้เพิ่งเคยได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม โอ้โหโดด3รอบติดเลยว่ะมันเกินไปปะเนี่ย โอ้โหแบบนี้เรียกว่าโดดยับยับ โดดแบบนี้โหเข่าพังหมดแล้วมั้งข้อเท้าพังหมดแล้ว โอ้โหดอกนี้ 3,600 ครับคุณผู้ชม ก้อนทอง9ก้อนนะครับมาเดี๋ยวเราไปเล่นกันที่ไม้200เลยแล้วกันนะครับโอ้โห 5,400 แล้วโอ้โห เกินไปมากนะ โอ้โหโดด3รอบติด แล้วไม่ได้คูณ10สักรอบเลยโอ้โหดูทำท่าจะโดดอีกแล้ว มาดิโอ้โหแตกนอกมาอีกดอกนี้ 6,000 ครับ ตอนโดดไม่ได้คูณ10เลยมาแบบแตกนอกหมดเลยนะโอ้โหอะไรครับนี่เกิดอะไรขึ้นกับพี่วัวของเรา ดอกนี้มาอีก 6,000 ครับโอ้โหยังไม่ 10,000 นะ 9,000 อยู่ นิดเดียว ไป ลุยต่อ โอ้โหลุยต่ออีก10รอบว่ายังไง แตกนอกไปอีกดิ โดดไหม อีกรอบเดียว เรียบร้อยครับไม่เป็นไรครับไปต่อครับ โอ้โหยาวเลยทีนี้อีก 4,000 แล้วเมื่อกี้อีกนิดเดียวเองโอ้โหดอกนี้ก้อนทอง7ก้อนครับ มาดิน้องๆ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยวันนี้ โอ้โหเหมือนเดิมครับยังอยู่ช่วงเวลาเทพเหมือนเดิมครับ 10:41 นาทีนะตอนนี้นะ มาครับดอกนี้ 12,000 นะโอ้โห เอาเรื่องจัดนะคุณผู้ชม 18,000 แล้วครับมาเราไปขยับไปที่ไม้400เลยละกันนะ มาลุยครับ30รอบ โอ้โหเอาเรื่องจัดเลยว่ะวันนี้ มาโอ้โหไม้ใหญ่เริ่มแล้ว10รอบผ่านไป โอ้โหไม่ได้เลย ไม่ได้อะไรเลย โดดดิแตกนอกไปโดดไป โดดแล้วโอ้โหสั่งได้ดั่งใจ สั่งเหมือนมีปุ่มกดให้กระโดดโอ้โห มา ดอกนี้ ซองแดงต้องเข้าแล้วแหละโอ้โห มาโอ้โหอันนี้ ไม่ต้องลุ้นไม่ได้อยู่แล้วนี่ไงล่ะเรียบร้อย ไม่เคยได้เลยนะไอ้กล่องทองเนี่ย พอๆกับไอ้ก้อนทองเลยนะ โอ้โหถ้าไอ้2ตัวนี้มานี่ไม่ต้องลุ้นนะแล้วตัวนี้แม่งแบบได้น้อยอ่ะ ถ้าไม่คูณ10อ่ะแต่ว่านี้เราใส่ไม้ใหญ่นะก็ได้มา 18,000 นะ โอ้เรียบร้อยครับ 30,000 เป็นที่เรียบร้อยมาไม้800กันเลยดีกว่านะครับ ลองดูครับ30รอบวันนี้จะได้เล่นไม้ 1,200 ป่ะ คิดว่ายังไง มา ดี 4,000 ครับดอกนี้ ไปครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไม้800ครับอีก20รอบ ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงหมุนนานด้วย โอ้โหเริ่มว่ะเริ่มหมุนนานแล้วว่ะโอ้โหก้อนทองมาอีก4ก้อนครับ ดอกนี้ 16,000 นะ ไปลุยต่อครับยังอยู่ตรง 30,000 อยู่เลยนะ ยังไม่แตะ 40,000 เรียบร้อยครับโอ้โห พูดปุ๊บ 50,000 เลยปะเนี่ย เรียบร้อยนะ 50,000 นะ น่าจะ5แหละโอ้โหเรียบร้อยครับไปต่อนะ มาดีอีก10รอบว่ายังไง อุ้ยโดนไหมโดนไหมไม้800นะ ได้ลุ้นนะ เรียบร้อยครับ 48,000 นะเดี๋ยวเราไปต่ออีก30รอบแล้วกันครับ มา สุดท้ายละ ทิ้งทวนหน่อย ทิ้งทวนหน่อยโอ้โหก้อนทองมาสวย3ก้อน 8,000 มาอีก3ก้อนครับมาอีก 8,000 นะ ว่ายังไง ว่ายังไง ดอกนี้อีก 3,400 ครับลุยต่ออีก14รอบมาอีก240โอ้โห กด800ได้200เกินไป เกินไปมากอีก5รอบไม่มีให้ลุ้นเลยเหรอถามจริง ถามจริงๆเถอะว่าโอ้โหมาโดดเกือบหมดรอบแล้วอ่ะ โหขอคูณหน่อยเถอะวันนี้ยังไม่คูณเลยนะเอาจริง โดดแล้วยังไม่คูณเลยนะโดดแล้วได้แต่แบบอะไรไม่รู้นะดอกนี้ เชี่ย ได้แล้วได้แล้วโหเรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหเกือบได้คูณ10โอ้โหมันหมุนแรงเกิน <laughs> ไม่เป็นไรครับโอ้โห ก็ยังดี เท่าไหร่ 36,000 นะดอกนี้ก็ยังโอเคเป้าเราก็อยู่ที่ 50,000 นะ ได้อยู่ครับก็ได้มา 80,000 อีก2รอบ1รอบเรียบร้อยโอ้โหปิดฉากด้วยก้อนทองมาอีก 8,400 ครับยังไงก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ถือว่าถึงเป้าหมายเราที่ 50,000 นะก็แต่ว่าได้เกินไปที่ 87,199.50 นะครับก็ใครที่เข้ามาใหม่แล้วก็ชอบชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ